สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายของ deck Gate Guardian นะครับ และเป็น ตาสุดท้ายก่อนขึ้นปีใหม่ด้วย ก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในวันปีใหม่นะครับ ก็เที่ยวเล่นอะไรก็ดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นมันไม่คุ้มหรอกจริง ๆ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มหลังนะ มือแรกครับ มือแรกเป็นตัว search field มีคาเซจินครับ มีรถถังด้วย รถถังคู่กับตัว search field ครับ ถือว่าพอใช้ได้ มีชี้ดาบด้วย การันตีให้ใบนี้สำเร็จแน่ๆนะ แล้วก็มี Lightning Storm ครับในเริ่มหลังครับ อาจจะมีโอกาสได้ใช้นะ เพราะถ้าเกิดเขาแบบเป็น deck control หรือตั้งบอร์ดเนี้ย Lightning Storm อาจจะได้ใช้ เพราะว่าปกติครับ deck เราจะมีการค้างบอร์ดทำให้ใบเนี้ย ถ้าไม่ได้ขึ้นตาแรกครับจะไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับฝั่งครับเริ่มก่อน เม็ดหนึ่งครับ เซต3นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ โอกาสใช้มาถึงแล้ว ใช้ปุ๊บก็ ทำลายเวทกับดักข้างหลังทั้งหมดเลย เข้าเธอครับจัวเป็นใบยิงครับ ใบยิงก็ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ในกรณีที่เราตั้งตัวใหญ่ได้ตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวตอนนี้เราใช้ Lightning Storm ครับ เคลียร์ไปก่อนนะ เผื่อเป็น Labyrinth จะได้พอ คิดออกว่าต้องสู้ยังไงต่อดี ไม่หนึ่งครับ Lightning Storm เลย ตัวนี้ฝั่งข้ามใช้เป็นชี้ดาบนะครับ แล้วก็เรามีชี้ดาบเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ชี้ดาบมันโดนแบนเหลือใบเดียวครับ มันเลยใช้ชี้กันเองไม่ได้ ก็โดนนิเกะครับเขาจะเหลือ2ใบไว้เล่นนะ ซึ่งเป็นอะไรเราก็ไม่รู้ ชี้ดาบครับ เสร็จปุ๊บเขาเป็น ไอลิงเกตครับ ใช้ทำไมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าถ้าเกิดชี้ดาบมันในเกตใช่ไอ2ใบนี้ก็ยังอยู่ปลอดภัยดีครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้เลยก็ได้มั้ง ลิงเกตครับ ถ้าเกิดไม่ได้ control มอนใน main monster zone special พวก Sky Striker ครับ1ตัวจากไอตริกได้ ใช่ไหมส่งการ์ดที่ควบคุมอยู่อ๋อก็คือจะส่งใบนี้เอาแบบส่งฟรีอะไรอย่างงี้ก็เลยเอาคุมมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไปทำไมเพราะทำไปก็ไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมา ลิงเกตครับ รีซบเลย ส่งไอชีดาลงไปครับแล้วก็สเปรย์เป็นคากาลิ แล้วก็ โดนในเกตนะแล้วยิ่งต่อครับไม่สำเร็จ เสร็จปุ๊บคากาลีครับเมื่อ summon เก็บเวทกับดักสกายขึ้นมือได้ก็เป็นลิงเกตนั่นแหละแต่ว่า ดูไม่ค่อยมีอะไรนะ เก็บลิงเกตขึ้นมือครับ ตอนนี้เขาไม่น่าเหลืออะไรละเหลือใบนี้ใบเดียวครับเราว่าต่อเลย ใช้เป็นตัว search field ครับทิ้ง search field แล้วก็ปัก field เลยเรามีชี้ดาบเหมือนกันนะยังไงโอกาสสำเร็จเราเยอะอยู่ละ เฮ้ยเสร็จปุ๊บเขาใช้เป็นล็อกเบิร์ดครับล็อกเบิร์ดก็ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเพราะ deck เรามันไม่ได้ search ใช่ไหม search แค่ที2ทีเท่านั้นแหละ ปกติ search ทีเดียวด้วยซ้ำที่เหลือจะเป็นเอามาแปะนะซึ่งล็อกเบิร์ดไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ตรงนี้ไปต่อเลย ปัก field ครับ effect field เอาเป็นซุยจินมาแปะ แต่ว่าจะขาดทุนนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดไอ้คาเซจินอยู่ใน deck อะเราลงรถถังปุ๊บใช่เอาคาเซจินมาแปะ ไอ้ใบนี้ก็จะเป็นใบอื่นได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าช่างมาครับมันขึ้นมาอย่างนี้ก็เลยแบบนี้ สามารถรถถังเลย แล้วก็เอฟเฟกต์รถถังครับ special แก๊งมันอะจากมือหรือ deck ใช่ไหม หรือ move zone นะครับมือ deck ออกมาได้ใช่ป่ะเดี๋ยวนะ สามารถเอาที่โดนรีมูฟหรืออยู่ในมือใน deck ได้ก็คือเอา3ที่แหละ จากมือก็ขาดทุนนิดหน่อยแต่ว่าช่างมันไม่เป็นไร และตรงนี้ว่าต่อเลยครับด้วยความที่เขาใช้ไอ้ link gate ครับเรียกมอนมาใช่ป่ะล่ะ เรามี field รถถังครับเอาเพื่อนมาแปะถ้ามี field อยู่ได้ยิงมอนตัวหนึ่งก็ยิงคากาลีทิ้งเลยและด้วยคากาลีครับที่ไม่มีเลอยู่ในหลุมอ่ะพอมาโดนทำลายปุ๊บมันก็จะไม่เหลืออะไรคืนกลับมาเลยก็จะโล่งๆอย่างนี้แหละเหลือใบนี้ใบเดียว ไปต่อเลยครับ รีมูฟออกครับเป็น น้ำลมนะครับเพราะว่า deck ไอ้สกายเนี่ยเป็น deck เล่นเวทใช่ไหมล่ะถ้าเรา negate เวทกับดักได้2ครั้งอ่ะก็จะค่อนข้างได้เปรียบประมาณหนึ่งตอนนี้ battle เลยครับรถถังเพิ่งลงตีไม่ได้ครับน้ำลมตีเลย ตีเซฟแม่สองครับด้วยความที่เรามีใบยิงฮะดีมากๆครับมีทั้งใบยิงมีทั้งชี้ดาบ ก็จะค่อนข้างปลอดภัยเสร็จปุ๊บเราผ่านเลย เฮ้ยฝ่ายครับ อีกฝ่ายใช้เป็นฮาร์ปี้ครับก็เมื่อตะกี้เราใช้ Lightning Storm ใช่ป่ะเขาชี้ดาบใส่เราตอนนี้เขาใช้ฮาร์ปี้ครับเรามีชี้ดาบเราชี้คืนบ้าง ชี้ดาบเลย เพราะจริงๆครับเราจะใช้ ไอเนี่ยน้ำลมอะ negate ฮาร์ปี้ก็ได้ครับแต่ว่าไม่ดีเพราะว่า เราจะเสียหนึ่ง negate ใช่ไหมล่ะแล้วนี่เขาเป็นสกายครับเวทเขาเยอะเราเก็บไว้ negate ตรงนั้นดีกว่าส่วนชี้ดาบเนี่ยครับ ถ้าเกิดเขาเป็นสกายเนี่ยพวกเวทสกายเราไม่มีใน deck ใช่ไหมล่ะเราก็ใช้เท่าที่มีเนี่ยแหละก็ negate ฮาร์ปี้ไปเลย ตอนนี้เขา chain ต่อครับเป็น link gate ที่เก็บไปเมื่อกี้ครับเรามี น้ำลมครับ negate ได้ก็ negate ไปเลย negate ครับ เสร็จปุ๊บเขาเปิดเป็นใบที่เซฟไปได้ครับตะขอครับใบนี้เก่งมากๆนะเปิดปุ๊บใบมอนหนึ่งตัว แล้วก็ถ้าเกิดมีเวท3ใบครับจะยึดได้ด้วยแต่ว่าตรงนี้เวทเขามีแค่ใบเดียว จริงๆก็ไม่น่ารีบใช้หรือเปล่า เหลือจะเอา chain แต่ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้ว ก็โดนใบครับพอใบเสร็จปุ๊บไอ้ link gate ก็จะขึ้นก็จะได้มอนหนึ่งตัว ส่วนฮาร์ปี้ก็จะโดน negate เหมือนเดิมเพราะว่าเป็นชีดาบนะ รีโซครับ โดน negate นะ negate ทั้ง turn เลยมั้ยอันนี้ก็ใน negate ทีเดียว ก็ช่างมันไม่น่ามีปัญหาอะไร ออกไปไฮยาเตะครับเพราะ turn เขานะไฮยาเตะครับไฮยาเตะถ้าเกิดตีเสร็จปุ๊บจะได้โมเวใบหนึ่งใช่ป่ะปกติก็จะโมเป็น engage ใช่แล้วก็ลิงก์ต่อเป็น ไอตัวสีแดงอะคากาลิเก็บ engage ขึ้นมือใช้แล้วก็เป็นชิซึกุจบ turn อะไรอย่างนี้เพิ่มบอร์ดฟูๆแต่ว่าไม่มีปัญหาครับเพราะว่า ไอไฮยาเตะเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ตีไม่ได้ทำเพราะว่า เรามี field ครับมอนจะต้องเลเวล5หรือมากกว่าถึงจะตีได้ที่ดาวครับมูฮาปี้ เสร็จปุ๊บเข้า battle ครับตรงนี้เขาตีไม่ได้นะครับแต่ว่ายังเข้า battle ได้อยู่พอเข้า battle ปุ๊บ effect field จะขึ้นเลย ในช่วงต้น battle phase ครับทำลายมอนหนึ่งตัวที่พลัง1,600หรือต่ำกว่าซึ่งไอ้พวกเนี้ยมัน1,500ไงมันก็เลยโดนทำลายได้ก็ยิงฟรีๆเลย ตรงนี้เขาใช้ต่อครับเป็น ใบนี้ไม่ค่อยเห็นนะ Eagle Booster ถ้าเกิด ไม่ได้ control มอนสามารถชี้มอนหนึ่งตัว ไม่รับผลการ์ดใบอื่นเลยก็คือจะไม่โดนยิง แต่ว่าก็ไม่ได้มีความหมายครับแต่ว่า เราจะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเรามีใบยิงครับเรายิงทิ้งเลยดีกว่าเพราะว่าด้วยความที่เขาไม่มีเลครับไปต่อไม่ได้นะเคลียร์บอร์ดให้หมดจะได้สู้ง่ายๆ เชนต่อครับใบยิงยิงทิ้งเลย ตีทบครับ ยิงเสร็จปุ๊บไอเชน2ครับจะเคลือบก็ไม่ช่วยแล้วล่ะ ฟิลไม่ได้ยิงก็ช่างมัน เฮ้ยเข้าเธอครับเขาของหมดแล้วนะสกายของหมดครับไม่เหลืออะไรละ ก็จะประมาณนี้ บางทีมันก็คุ้มไปหน่อยนะจริงๆอะลิงเกตอะเก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่ควรจะต้องรีบขนาดนั้นเก็บไว้เรียกชิซุกุตอนจบ turn ยังได้ลุ้นกว่าเลย ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูลิงก์ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck สกายไลเกอร์เมื่อกี้นะครับก็เป็นสกาย45ใบนะซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะส่วนตัวคิดว่า deck ที่แบบมันต้องแบบรีบๆเอาของขึ้นมาควรจะทำให้ deck น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ ก็ตรงนี้เขาไม่ใส่การ์ดตีนจั่วด้วยครับ อยากแบบมีของเยอะๆมากแต่ว่าการที่จะเร่งให้มันขึ้นมือครับดีกว่ามากๆนะ main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์ล็อกเบิร์ด คูริคาระแม็กซีอุระละเลนะโรเซ่3ครับ ไม่แน่ใจนะว่าโรเซ่มันเล่นได้ค่ะต้องใส่3หรือเปล่าแต่ส่วนตัวชอบโรเซ่มากนะน่ารักสุดๆเสร็จปุ๊บก็เป็นทันเดอร์โบครับฮาปี้ อ๋อเซิร์ฟลบครับถัดไปก็เป็นไห่ยัดครับยัด5จั่ว2ถัดไปก็เป็นเอนเกต ยิงหน้าครับยิงหลัง ดักรูเลอร์เพราะ deck มันแพ้พลังครับมันก็ในเกตแล้วก็น่าจะพอสู้ได้บ้าง ไลนิ่งตอมครับช่วยเคบอร์ด พัดเก่าพัดใหม่แล้วก็เป็นไคเซอร์โคโลเซียมครับ ก็อาจจะดีละมั้งเพราะ deck สกายส่วนใหญ่จะมีมอนแค่ตัวเดียว ก็น่าจะพอใช้ได้ละมั้ง มาติโลครับ ชี้นิ้ว แล้วก็ใบสร้างโทเค็นใบนี้เคยเก่งมากๆนะจนเหลือใบเดียวเนี่ย ต่อไปเป็นตะขอครับตะขอเก่งสุดๆของ deck สกาย แล้วก็อีเกิลบูสเตอร์เมื่อกี้ มีปืนด้วยปืนนี่อะไรนะรีมูฟหลุมปะ ครับมูฟหลุมได้ถ้ามีเวทกับดัก3ใบ สามารถชุบมอนตัวนั้นขึ้นมือขึ้นบอร์ดได้ แต่ชุบมาก็ตีไม่ได้นะน่าจะเอาไว้ move หลุมแหละ แล้วก็เป็นชี้ดาบครับ ลิงเกตแล้วก็เป็นทาเซียนใบเดียวนะที่เยอะแยะครับแต่ว่าใส่ พวก hand trap อะไรไม่ครบเท่าไหร่ก็ ไม่ค่อยจะได้เปรียบเท่าไหร่ละมั้ง เอ็กต้าก็เป็นของสกายครับค่อนข้าง fix นะว่าต้องใส่ให้ครบทุกสีครับแล้วก็มีเป็นแอสเซโคเป็นท่าปิด ก็จะมานี้ครับสำหรับตาแรกนะครับเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับตอนนี้เริ่มก่อนบ้างนะมือแรก ถือว่าพอเล่นได้แต่ว่าไม่เหมือนเมื่อกี้ครับเราไม่มีชี้นิ้วไม่มีชี้ดาบนะถ้าโดนขัดเราก็ผ่านอย่างนี้แหละแต่ว่าอะไรนี่ตอมครับมาทุกมือนะแต่ว่าเราเริ่มก่อนครับไม่ได้ใช้ละก็ถือว่าอย่างนั้นแหละ ก็ใบแรกมือแรกครับมีเป็นเซอร์ฟิลนิบิลุ ไลนิ่งตอมแล้วก็ฟิวชั่นดีพอยเมนต์ครับเอาไว้เรียกเพื่อนมาแล้วก็ทำตัวใหญ่ แล้วก็มีทานเซียครับตรงนี้เริ่มเลย เริ่มก่อนนะขั้นแรกครับเซอร์ฟิล ตรงนี้ไม่โดนขัดอะไรก็ถือว่าพอใช้ได้ แปะฟิลเลย แล้วก็เฟกฟิลครับ เหมือนเดิมครับ เอาน้ำมานำไว้ก่อน แล้วก็ Fusion Deployment โชว์ตัวใหญ่ แล้วก็สเปรย์ ตรงนี้ ถ้าบอร์ดไม่เก่งมากครับ ส่วนใหญ่จะตั้งเป็นน้ำลมนะ negate เวทกระดัก2ที แล้วก็มีทาเซียนด้วยคอย negate เวท มีดิบิลุเป็นไม้สุดท้าย น่าจะพอสู้ได้ รีมูฟออกครับ เป็นน้ำลม แล้วก็เซตทานเซียนพันเลย ตรงนี้บอร์ดจะค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่ามีน้ำลมใช่ negate เวทกระดัก2ที ทานเซียนใบได้1ที แล้วก็ถ้าเขาเข้า battle ครับ เอาตัวเล็กตีเข้ามาฟิลยิงได้ ถ้าตัวที่ตีมาเป็นตัวใหญ่ เรามีตัว search field ครับ รีมูฟทำลายได้ ก็น่าจะค่อนข้างใช้ได้แหละ ถ้าไม่โหดร้ายมากเกินไป ตัวนี้เธออีกฝ่ายครับ เป็นหนึ่ง เป็น กัปตันโก ตัวนี้ทิ้งปุ๊บจะ search Dark Fusion ครับ หรือว่าการ์ดที่ มี Dark Fusion ในชื่อได้ ส่วนใหญ่จะเป็น Dark Fusion แหละ เป็น deck fusion นะ ทิ้งจากมือครับ negate ไม่ได้ เป็น Dark Calling ไม่ใช่ Dark Fusion สิ Dark Calling นี่ก็ฟิวชั่นเป็นฮีโร่ได้ปะ ไอตัวออกมาเหมือนจะเก่งนะ ตัวที่แบบดำๆอะไรเงี้ย แบบไม่ถูกทำลายด้วยเฟกการ์ดเลย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเวทครับ แล้วเรายืนตัวน้ำลมอยู่ ไม่ได้ใช้หรอก แล้วเขาก็ใช้มาซื่อๆนะ ไม่รู้เอามาล่อหรือเอามาอะไร Dark Calling ครับ negate เลย เพราะตัวที่ออกมามันจะใหญ่ รีโซครับ ไม่เชดอะไรเลยนะ เสร็จปุ๊บต่อไปที่2ครับ เริ่มน่าสงสัยนะว่าไม่อ่านเทคหรือว่ายังไง เพราะส่วนใหญ่ปกติมันจะ negate ได้แค่ทีเดียวใช่ไหมล่ะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้พิเศษนิดนึง negate ได้2ที เขาจะไม่รู้หรอกมั้ง พอเขาใช้ปุ๊บเราก็ negate ซ้ำเลย negate ครับ ไม่ให้เล่น ตรงนี้มีใบเชครับ เป็นอามาซอนเนสนะ เป็นคู่ที่ค่อนข้างประหลาดครับ มีอามาซอนเนสกับพวกฮีโร่นะ ใบที่บอกว่าใช้ปุ๊บ เอาอามาซอนเนสการ์ด1ใบ ขึ้นมือได้ หรือว่าจะโม่ลงหลุม เป็นเวทเร็วนะ เก่งสุดๆ รีโซครับ เอาเป็นคนที่ขึ้นมือ 5 ดาวตัวนี้ตัวเก่งนะ ตัวเล่นของ deck เลย แต่ว่า deck ไม่ค่อยเก่ง ถ้าเกิดไม่ได้ control มอน หรือว่ามีอามาซอนเนสเท่านั้นครับ สเปรย์ได้ ถ้าการไป normal หรือสเปรย์สามารถเซตอามาซอนเนสเวทกับดัก หรือว่า Polymerization ก็คือเซตเวทฟิวชั่นจาก deck ได้แหละ ก็ตัวนี้เป็นใบเรียกเวทฟิวชั่น negate ครับ แล้วก็เอฟเฟกของคนนี้เลย ชื่ออะไร วอร์ชิป สเปรย์ครับ สเปรย์เสร็จปุ๊บ เอฟเฟกจะ search ไม่ใช่สิ จะเอาเวทมาเซต ตอนนี้เพื่อความปลอดภัยครับ เพราะเราไม่มีทางรู้นะ ว่ามือเขาถืออะไรอยู่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาถือฮีโร่อยู่เงี้ย อาจจะลำบากได้ เพราะงั้นทานเซียนเลย ใบ ไม่ให้ search เวท รีโซฟครับ ก็ search ไม่ได้ เขาผ่านเลยนะ ค่อนข้างสบายแล้ว เข้าเทจั่วครับ จั่วใบยิงด้วย ใบยิงก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าก่อนเล่นครับ ใช้เอฟเฟกต์ของฟิลก่อน เอาน้ำมาแปะ แล้วก็ battle เลยครับ ตีทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้องสนใจอะไร อย่าไปงกมากครับ เพราะว่ายิงไปเงี้ย เราก็เสียยิงใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเราได้ damage เพิ่มมานิดๆหน่อยๆครับ เก็บไว้ใช้ดีกว่า แล้วก็เป็น Lightning Storm ครับ ใบนี้ไม่ประโยชน์ละ เซตหลอกครับ แล้วก็เซตใบยิงเอาไว้ช่วย เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลย ด้วยความที่ deck เขาเป็น deck fusion ครับ คิดว่าตัวเนี้ยน่าจะพอละ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เทยไฟครับ ไม่หนึ่งใช้เป็น Destiny Fusion ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้หมอนี่มันไม่อ่านเทคหรือมันไม่หลับไม่จำอะไรเลย ก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะ ไม่ล่อไม่เลยซะหน่อยเหรอ ก็ใช้ครับ เรามีตัวนี้ใน gate ได้ก็ใน gate ไปเลย เรียบร้อย ก็มีแต่คนเล่นแปลกๆนะ อาจจะเพราะว่าช่วงสิ้นปีละไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า ก็จะมาดีครับ เดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck เมื่อตะกี้ครับเป็น deck fusion นะ แต่ว่ามี main หลักมันจะเป็น Amazoness แหละเพราะใส่ Amazoness เยอะ คนนี้ก็ search fusion นะ เป็นพวกตัว search fusion เป็นหลัก ไอ้นี่ก็ search เพื่อน นี่ก็ search fusion แล้วก็เล่นเป็นฟิวชั่นครับ เป็นพวก Dark Calling ใส่เวทฟิวชั่นแบบตูมๆเลยนะ ก็ main deck ครับ ใบแรกเป็นแม็กซี่ แม็กซี่ใส่ใบเดียว อุระระใส่ใบเดียวเหมือนกัน ผู้หญิงคนนี้ครับ search fusion ได้ ถ้าการไม่สเปรย์ search Polymerization ขึ้นมือ แล้วก็ Princess ครับ Princess นี่จะ search เพื่อนนี่แหละ แล้วก็เป็น Destiny Hero ครับ เพราะว่าใส่เป็น Destiny Fusion เอาไว้เรียก Enforcer Airman ครับ เอาไว้ search ฮีโร่แหละ แล้วก็กัปตันโกทิ้ง search Dark Calling และนี่ก็วาชีฟครับ คนเมื่อกี้ เป็น Diabolic Guy 2ตัว Amazoness Queen แล้วก็เป็นตัว Sword Maiden ครับ กับตัวเวท คู่นี้เก่งนะ ถัดมาก็เป็น Thunderbolt ครับ เคลียร์บอร์ด Fusion search นรก Dark Calling Destiny Fusion ฟิลมาซเน่ครับ แล้วนี่ก็เป็นใบ search เวทเมื่อกี้ใช่ search เวทหรือ search มอน search การ์ด ทีที่สองครับ เวทฟิวชั่นของ Amazoness แล้วก็เป็นกับดักใบนี้เหมือนจะเก่งนะ Onslaught สับสเปรย์เพื่อนหรืออะไรนี่ละมั้งเอ็กต้าครับจะเป็นตัวเอ็มเพสนะตัวใหญ่ แล้วก็เป็นตัวนี้ครับที่บอกถ้าเกิดใช้ Dark Calling สำเร็จครับจะออกเป็นตัวนี้เก่งมากๆต้องฟิวชั่นโดยการ Dark Calling ครับไม่ถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟกครับก็คือถ้าเกิดลงมาได้ปุ๊บเนี่ยโอกาสสู้เราจะแทบไม่มีนะ เพราะว่ามัน 3,000 3,000 ใช่ป่ะไม่ตาย battle ไม่ได้เฟกการ์ดเราจะไม่มีท่าทำลายตัวนี้เลยถัดมาก็เป็น Enforcer ครับตัวปัญหาเหมือนเดิมนะ เสือ แล้วก็เป็นตัวใหญ่ครับของ Amazoness มีเป็นซาเวดด้วย ไม่รู้เรียกยังไงนะ เป็นปลาลมครับ ไม่รู้มาเล่นอะไรเหมือนกัน แปลกๆ มีซุดครับ2ตัวนะซุด แล้วก็เป็นอีโซเด้ครับ อันนี้เป็นตัวนักรบแหละ คนนี้เป็นเวอร์ชาลีสคนนี้โหไม่เคยเห็นเลยไกอา แล้วก็เป็นสกูเดสครับ แล้วก็เป็นอาโพลูซ่าก็จะมาดีครับสำหรับ deck Amazoness Fusion นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ